สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็นะครับขออนุญาตไม่ได้ REVIEW ขายรถนะครับ แต่จะมาโชว์ออปชั่นเด็ดๆนะครับออปชั่นดีๆของ Ford Everest นะครับ Ford Everest ตัวหน้าใหม่นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Ford Everest ปี สิบหก และก็ปี สิบเจ็ด นะครับ เป็นตัว สามจุดสองอ่าแล้วก็ สองจุดสอง Titanium Plus นะครับ มี สอง คันนะครับ ซึ่งระบบแรกที่ผมจะโชว์ในวันนี้นะครับ ก็คือนะครับระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ผมเตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูพื้นที่กันนะครับนะ ด้านหน้าก็จะเป็นนะครับอ่า บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะครับที่ผมใช้อ่าเป็นจอดช่องจอดด้านหน้านะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางผมเว้นช่องไว้นะครับ ก็จะเป็นช่องของนะครับ Ford Everest ปีอ่าสิบหก นะที่ผมจะใช้โชว์นะครับออปชั่นถอยจอดอัตโนมัติ แล้วก็ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นนะครับ Ford Everest สองจุดสอง Titanium ปี สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น Minor Change นะครับนะโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันว่าเขาใช้ระบบกันแบบไหนยังไงนะครับ กับระบบถอยจอดอัตโนมัติในรุ่นนี้ Ford Everest นะครับ มาดูกันภายในเลยนะฮะ ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ภายในนะครับ เจ้า Ford Everest สามจุดสอง Titanium คันนี้นะครับ นี่ผมอยู่ภายในแล้ว ผมจะสาธิตนะครับ การถอยจอดอัตโนมัติของคันนี้ก่อนนะครับนะระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ เริ่มวิธีการง่ายๆนะครับ วิธีการง่ายๆนะรถอยู่ในตำแหน่งเกียร์ N นะครับนะตำแหน่งเกียร์ N นะครับ และนะครับตรงใต้คอนโซลมันก็จะมีนะครับ ปุ่ม P แล้วก็มีปุ่มรูปพวงมาลัยข้างๆนะครับ ตัวนี้นะครับนะ เราก็นะ เข้าเกียร์ N ไว้แล้วก็กดได้เลยนะครับปั๊บเข้าไปนะระบบก็จะช่วยนะสแกนนะ for parking นะ spot forward ก็คือให้เราเดินไปข้างหน้านะระบบจะช่วยสแกนพื้นที่จอดนะครับนะซึ่งพื้นที่จอดด้านนะครับด้านหน้าผมก็จะเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็คือมี Ford Everest นะครับ Titanium สองจุดสอง ปี สิบเจ็ด แล้วก็ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน Diesel ปี สิบสอง นะครับ จอดแล้วก็เป็นช่องตรงกลางไว้ ผมจะวิ่งไปสแกนนะครับ ตามที่มันบอกนะฮะตามที่ระบบมันบอกนะครับโอเค เราเดินหน้าไปแล้วนะครับเราก็จะสแกนด้านข้างนะครับ โอเค นะครับ ระบบเริ่มสแกนนะครับ ช่องจอดที่เราเตรียมไว้นะครับ ว่าจะสามารถเข้าจอดนะ อัจฉริยะได้จริงหรือเปล่า ถอยจอดอัตโนมัติได้จริงหรือเปล่านะครับ ระบบนี้ที่เป็นความล้ำของฟอร์ดนะครับ หลาย ๆ รุ่นนะไม่ใช่เป็น Ford Everest นะ Ford Focus นะครับเนี่ยระบบเริ่มสแกนให้เราแล้วนะครับ เริ่มบอกว่ามีช่องว่างที่สามารถจอดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะ เราสแกนมาเรื่อยๆนะครับ สแกนมาอ่าโอเค ระบบบอกให้ stop นะครับ เราก็ stop นะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ถอยนะครับ นะใส่เกียร์ถอยนะครับ โอเคอ่ะระบบจะเริ่มทำงานแล้วเราก็ไม่ต้องจับพวงมาลัยนะครับนะ นะตัวนี้นะโอเคนะครับนี่ทำงานอัตโนมัตินะครับพวงมาลัยทำงานอัตโนมัติแล้วนะครับ นะอันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเขาจะนะเซ็นเซอร์นะครับระบบเขาก็จะทำงานให้ระบบอัตโนมัติเลยนะครับ นะตอนนี้โอเคนะฮะเราไม่ต้องไปแตะต้องพวงมาลัยนะครับถ้ามีการแตะพวงมาลัยนะครับระบบอัตโนมัติมันก็จะหยุดทำงานนะครับตัวนี้ก็ไม่แพงมากนะครับด้านหน้าด้านหลังเป็น Everest นะครับตัวใหม่นะครับ ด้านหน้าก็เป็น เอ็กซ์ วัน ดีเซลนะครับราคาคันละล้านกว่าบาทเลยนะครับถ้าชนมาก็ต้องพูดถึงนะ โอเคนะครับระบบก็จะช่วยสแกนนะครับ โอเคโอเคเตือนนะครับ stop นะครับแล้วก็กดไปข้างหน้านะครับโอเคนะครับ อัตโนมัตินะครับ นี่คือถอยจอดอัตโนมัติใน Ford Everest ปี สองพันสิบหก นะครับ Finish นะครับเรียบร้อยนะครับ โอเค เท่านี้นะครับคุณผู้ชม นะครับสำหรับความอัจฉริยะของเจ้า Ford Everest คันนี้นะครับนะผมมีขายอยู่สองคันตอนนี้นะมีทั้งตัวใหม่และตัวเก่านะครับปี สิบห้า สิบหก แล้วก็ปี สิบเจ็ด ด้านหลังนะครับที่จะมีออปชั่นต่างๆเพิ่มเข้ามานะครับไม่จะเป็นระบบวิ่งตามคันหน้านะครับ keep lane นะครับอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะไป REVIEW ให้ดูแต่วันนี้ดูถอยจอดอัตโนมัติก่อนนะครับถ้าสงสัยยังไงโทรมาปรึกษาได้นะครับโอเคครับ